นี่คือเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอที่แม่น้ำซึ่งทำให้คนทั้งโลกต้องช็อก ตั้งแต่สัตว์ประหลาดตัวยาวคล้ายหนอนยักษ์ไปจนถึงร่างปริศนาที่โผล่ออกมาจากน้ำตก ซึ่งแต่ละคลิปนั้นจะน่าทึ่งและน่าเหลือเชื่อขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน รวมญาติจระเข้ บอกเลยนะครับว่าต่อให้จ้างผมเท่าไหร่ ผมก็ไม่มีทางไปล่องเรือที่แม่น้ำแห่งนี้แน่นอน โดยนี่คือเหตุการณ์ที่ชาวประมงคนหนึ่ง ได้ไปเจอกับกองทัพจระเข้ที่แม่น้ำเข้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาความกล้ามาจากไหน ที่ทำให้เขาสามารถขับเรือผ่านตรงนี้ไปได้ มันดูเหมือนกับว่าจระเข้เหล่านี้มารวมตัวกัน เพื่องานเลี้ยงรวมญาติเลย และตามคำบอกเล่าของชาวประมงคนนี้ เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นจระเข้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ งูยักษ์ ในขณะที่กำลังสำรวจแม่น้ำในเขตชนบทอยู่นั้น ชายคนนี้ก็ได้พบเจอกับบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้เรือของเขา และมันก็ดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปเลย ตัวเขาเองนั้นคิดว่าเขาได้พบเจอกับบางสิ่งที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ มันยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตปกติใดๆที่เขาเคยพบเห็น เขาบอกว่ามันคืองูอนาคอนดาที่ยาวกว่า 20 เมตร ซึ่งผมก็แปลกใจจริงๆ ที่เขากล้าที่จะไปสัมผัสเจ้าสิ่งนี้ โดยที่อยู่ห่างจากมันแค่เอื้อม และเมื่อคลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ต ผู้คนก็ได้แต่สงสัยว่าอนาคอนดานั้นมักจะไม่เคลื่อนไหวแบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญทางทะเลก็ยังบอกอีกว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวแข็งทื่อเหมือนกับไม้ทำให้มีบางคนมาคอมเมนต์ว่า นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ทำจากไม้ แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินว่านี่เป็นคลิปหลอกลวง ผมอยากให้คุณลองดูตอนท้ายของคลิปนี้ให้ดี ว่ามันเป็นไม้จริงหรือเปล่า ร่างงูไร้ชีวิต การพายเรือคายักผ่านช่องแคบๆนั้น ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่นักพายเรือคายักคนนี้เผชิญในการเดินทางของเขา ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนที่เขากำลังพายเรือไปจับปลาตามปกติ แต่แล้วเขาก็ต้องช็อกเมื่อเขาได้ไปพบกับร่างงูที่ไร้ชีวิตเข้า ชายคนนี้จับมันขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น และก็ตรวจสอบดูร่างของมันอยู่พักหนึ่ง ปรากฏว่าเจ้างูตัวนี้ติดกับดักอยู่ตรงนี้มาสักระยะแล้ว แต่ว่าคงจะไม่มีคนมาปล่อยมันออกไป และเมื่อชายคนนี้ตรวจสอบดูงูนี้จนพอใจแล้ว เขาก็ปล่อยมันลงน้ำกลับไปตามเดิม สัตว์ประหลาดหนอนยักษ์ นี่คือคลิปวิดีโอที่กลายเป็นกระแสไวรัลบนอินเทอร์เน็ต และกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นในหมู่ผู้คนเป็นอย่างมาก ซึ่งในเวลาต่อมาพวกเขาก็เริ่มเรียกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง บ้างก็เรียกว่าสัตว์ประหลาดล็อกเนส ถ้าจะถามว่าเรียกแบบนี้ผิดไหม มันก็ไม่ผิดซะทีเดียว ด้วยรูปร่างหน้าตาที่แสนประหลาด และก็การเคลื่อนไหวในน้ำแบบนี้ ไม่ว่าใครก็คงจะเรียกมันแบบนั้น และเมื่อผู้เชี่ยวชาญถูกเรียกให้มาแสดงความคิดเห็น พวกเขาจึงได้วิเคราะห์วิดีโอ แล้วก็บอกว่าเขามีทฤษฎีบางอย่างที่มันอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน หรือไม่มันก็คงจะเป็นเศษขยะที่ลอยอยู่บนน้ำแต่ว่าเคลื่อนที่จนเหมือนกับสิ่งมีชีวิต ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ พวกเขาก็สับสนเหมือนกัน อย่างไรก็ตามก็มีบางคนที่ยืนกรานว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือสัตว์ประหลาด และการที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถให้คำอธิบายได้ มันก็ทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนา พญานาคในแม่น้ำ เหตุการณ์นี้นั้นแน่นอนครับว่าเกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรานี่เอง เมื่อชาวบ้านนั้นได้ยินข่าวลือเรื่องพญานาคที่ลอยตัวอยู่บนแม่น้ำ พวกเขาทุกคนจึงได้รีบพากันมาดูเพื่อเป็นบุญตา และด้วยรูปร่างที่แปลกประหลาดของมัน สร้างความสะพรึงกลัวให้กับทุกคนที่พบเห็น และชาวบ้านเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะเชื่อว่านี่คือพญานาคจริงๆ แม้แต่พระสงฆ์ที่อยู่แถวนั้นก็ได้บอกว่านี่คือพญานาคที่มาแสดงตัวให้ทุกคนได้เห็น อย่างไรก็ตามเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต ก็มีทั้งคนที่เชื่อและก็ไม่เชื่อ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่านี่คือตัวอะไร ปลาเก๋ายักษ์ นี่คือเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง เมื่อมีคลื่นสีแดง พัดพาปลาเก๋าตัวใหญ่ที่หนักกว่า 700 ปอนด์มาเกยตื้นอยู่ที่ชายฝั่ง แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังต้องตะลึงกับขนาดของมัน เจ้าปลาเก๋าตัวนี้มีขนาดใหญ่มากซะจนต้องใช้รถแบ็คโฮในการยก ผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็ต่างพากันประหลาดใจที่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ในตอนแรกนั้นทุกคนไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงในการตายของมัน แต่พวกเขาก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเกี่ยวกับคลื่นน้ำสีแดงก็เป็นได้ ผืนน้ำสะเทือน ในขณะที่ชายคนนี้กำลังพายเรือเล่นไปตามแม่น้ำอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆเขาก็ได้สัมผัสกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอ ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนถ้าหากว่าเราไปอยู่ในที่ตรงนั้น แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำสาดน้ำขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำไม่หยุด และแม้แต่ชายคนนี้เองก็คิดว่าตอนนั้นเขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเข้าให้แล้ว แต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะว่าเขานี่แหละที่ไปพายเรือทำให้พยูนกลุ่มหนึ่งตกใจ และก็ได้เริ่มเข้าสู่โหมดป้องกันตัว ดังนั้นถ้าหากคุณไปพายเรือเล่นแบบเขาแล้วล่ะก็พยายามอย่าเข้าใกล้พยูนจะดีกว่า ฝูงสิงโตทะเล ในขณะที่กำลังล่องเรืออยู่นั้น ชายคนนี้ก็ได้สังเกตเห็นบางอย่าง ที่ดูเหมือนกับเป็นฝูงสิงโตทะเลกำลังประชุมอะไรที่กำลังตึงเครียดกันอยู่ ถึงแม้ว่าสัตว์ชนิดนี้จะมักอยู่รวมกันเป็นฝูง แต่มันก็แปลกที่พวกมันทำตัวน่าสงสัยเมื่อโดนชายคนนี้มองเห็นเข้า พวกมันรีบกระโดดลงไปในน้ำและก็ว่ายวนเวียนอยู่รอบๆเรือ โชคดีที่ชายคนนี้สามารถผ่านพวกมันไปได้ โดยที่ปลอดภัย และก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆจากพวกมันเลย พยูนจู่โจม ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังว่ายน้ำไปบนแม่น้ำอย่างเพลิดเพลิน แต่เธอก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามีอะไรบางอย่างว่ายน้ำอยู่ใกล้ตัวเธอมาก บางอย่างที่น่ากลัวอย่างยิ่งเลย ครอบครัวของเธอนั้นเตือนเธอเกี่ยวกับบางสิ่งที่อยู่ใต้น้ำทำให้เธอสติแตกและกลัวสุดขีด เธอรีบว่ายน้ำให้เร็วขึ้นเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งระหว่างนั้นเธอก็ถ่ายทำวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย กลัวก็กลัวแถมยังต้องถ่ายเอาไว้อีก สงสัยเธอคงอยากได้คอนเทนต์มากๆเลย โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตใต้น้ำตัวนี้นั้นก็คือพยูนขนาดใหญ่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพยูนตัวนี้ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร และก็ว่ายน้ำออกไปในที่สุด จับกุ้งยักษ์มือเปล่า ในขณะที่เขากำลังพายเรือข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง ชายคนนี้ก็ได้มองเห็นสิ่งมีชีวิตที่หายากอย่างยิ่ง แต่ก็อันตรายอย่างยิ่งด้วย และก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ถึงได้จุ่มมือลงไปตรงนั้นเพื่อจับมัน แทนที่จะใช้เครื่องมือในการจับแทน ซึ่งหลังจากนั้นเขาได้นำกุ้งเครฟิชตัวใหญ่ออกมา สร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่อยู่แถวนั้น ด้วยกล้ามอันใหญ่มหึมาของมันนั่นเอง ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าโดนเจ้ากุ้งตัวนี้หนีบนิ้วเข้าจะเป็นยังไง ร่างปริศนาที่น้ำตก นี่คือหนึ่งในเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นที่น้ำตกแห่งหนึ่ง โดยในขณะที่ครอบครัวนี้กำลังเพลิดเพลินไปกับวิวอันสวยงามของน้ำตก พวกเขาก็ได้ถ่ายติดบางอย่างที่โผล่ออกมาจากน้ำตก เหมือนกับว่ามันมีบ้านอยู่ตรงนั้น มันเป็นร่างที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ซ่อนตัวอยู่หลังกระแสน้ำเชี่ยว มันโผล่ออกมาแล้วก็หายไปแทบจะทันที เป็นไปได้ไหมครับว่ามันอาจจะเป็นผีหรือวิญญาณอะไรบางอย่างที่อาศัยอยู่ตรงนั้น แม้จะดูคลิปนี้วนอยู่หลายรอบ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่านี่คืออะไร งูยักษ์ข้ามแม่น้ำ นี่เป็นคลิปที่ถ่ายได้ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งในป่าแอมะซอน ในคลิปนั้นทุกคนจะสังเกตเห็นงูขนาดใหญ่ที่ยาวมากๆ ยาวจนเกือบจะข้ามแม่น้ำได้เลย ไม่รู้ว่าคนที่ถ่ายคลิปนี้คิดอะไรอยู่ ถึงได้กล้าลงไปถ่ายใกล้ขนาดนั้น เพราะถ้าหากเป็นผมคงวิ่งหนีตั้งแต่เห็นหัวของมันโผล่ออกมาแล้ว ฝูงวาฬเพชฌฆาต ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าหากคุณอยู่บนเรือลำนี้ แล้วได้เจอกับสิ่งนี้เข้า คุณจะกลัวขนาดไหน โดยนี่คือภาพอันน่าเหลือเชื่อของกลุ่มวาฬเพชฌฆาตกว่า 300 ตัว ที่มารวมตัวกันในที่ที่เดียว มันเป็นอะไรที่ทั้งน่าทึ่ง และก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน คนบนเรือเองนั้นก็ตกใจกับจำนวนของวาฬเพชฌฆาตที่มารวมตัวกันมากขนาดนี้ โชคดีที่วาฬเพชฌฆาตฝูงนี้นั้นไม่ได้มองพวกเขาเป็นเหยื่อ เพราะดูเหมือนว่าการรวมตัวกันของวาฬเพชฌฆาตที่ใหญ่ที่สุดนี้ เป็นการมารวมตัวกันเพื่อกินอาหาร โดยสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้ล่องเรือกลับไป พร้อมกับเรื่องราวอันน่าทึ่งของการเผชิญหน้ากับวาฬเพชฌฆาตกว่า 300 ตัวในที่เดียวกัน และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่พวกเขาเจอที่แม่น้ำและมันทำให้ทั้งโลกต้องช็อก ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ